โว้กวาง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  เฮ้ยสนุกอ่ะ เฮ้ยเส้นชัยเส้นชัยเส้นชัย หลายๆคนคงเคยเล่น Xbox แล้วใช่ไหมคะ ที่เวลาต่อกับ Kinect แล้วเราสามารถยกมือยกไม้ก้าวของก้าวขา ภาพในนั้นมันก็จะทำตามเราหมดเลย เพราะฉะนั้นเหมือนเราเนี่ยได้ไปอยู่ในเกมจริงๆ แต่รู้หรือเปล่าว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมี Xbox เราไม่ต้องมี Kinect เราก็เล่นเกมสมจริงแบบนั้นได้ ถ้าเรามี P สามสิบ Pro ใช่ค่ะ มือถือเครื่องเดียวเครื่องนี้แหละทำให้เราสัมผัสประสบการณ์เล่นเกมแบบสมจริงได้ อย่างที่เรารู้กันดีนะคะว่ามือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับ ToF ค่ะ หรือว่าเป็นตัวช่วยในการวัดระยะวัตถุ ซึ่งเซ็นเซอร์แบบ ToF เนี่ยเป็นการยิงเลเซอร์เป็นแถบไปยังตัววัตถุค่ะ เพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวต่างๆ ต่างจากของ Kinect ที่ใช้เป็นการยิงแบบ dot ซึ่งนี่ทำให้การใช้เซ็นเซอร์ ToF มีความแม่นยำมากกว่าถึง สิบ เท่าเลยนะ ในงานเปิดตัวของมือถือรุ่นนี้เขาก็บอกว่าโอเคมันจะมาช่วยวัดระยะวัตถุทำให้แยก layer ได้ดีขึ้น ภาพของเราก็จะหน้าชัดหลังเบลอได้ดีขึ้น รวมถึงมาใช้ทำในเรื่องของ เอ อาร์ แล้วก็พวกโมเดล สาม มิติได้ด้วย แต่ก็ไม่ได้มีการพูดถึงนะว่ามันสามารถเอามาเล่นเกมได้แบบสมจริงแบบนี้ จนกระทั่งเราไปเจอเกม Fancy Skiing ค่ะสำหรับเกมนี้ง่ายมากๆค่ะ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ลองโหลดมาติดเครื่องเอาไว้ได้นะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มเติมก็มีไม่เยอะเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องมีนอกจากมือถือ P สามสิบ Pro ก็คือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ปลายด้านนึงเนี่ยเป็น Type C เอาไว้เสียบกับมือถือเครื่องนี้ และก็รวมถึงหน้าจอจะเป็นจอทีวีก็ได้ หรือว่าจะเป็นจอคอมก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ พอเสียบสายปุ๊บเราก็สามารถใช้จอทีวีเป็นจอหลักได้เลย ส่วน P สามสิบ Pro ก็จะกลายเป็นเซ็นเซอร์แบบเต็มตัวช่วยในการตรวจจับท่าทางเวลาเล่นของเราค่ะ ว้างว้างโอ๊ยชน รู้สึกเหมือนเจ็บจริง เฮ้ยกระโดดแบบเรียวไทม์มาก ดาวดาวดาวเอ้ากระโดดหลบดาวทำไมล่ะ ไปหากวางไปหากวางไปหากวางไปไปสิไป โอ้ โห คนอะไรไม่มี skill ด้านกีฬางืบ งืบ ดาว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  ฉลาดสุดๆ
คือต้องเห็นทั้งตัว
โว้ กวาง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  เฮ้ยสนุกอ่ะ เฮ้ยเส้นชัยเส้นชัยเส้นชัย เฮ้ยเหนื่อยว่ะ เพราะว่า มันแบบมันต้องใช้ทั้งแขนและขาแล้วเหมือนเล่นสกีคือมันต้องย่อเพื่อให้ไปข้างหน้า เราก็ต้องไถไปอีกโอ้แม่เจ้า ใครจะไปคิดจริงไหมคะว่ามีมือถือเครื่องเดียวก็เล่นเกมได้อินอินสไตล์ Xbox แบบนี้ แต่ว่าเรื่องของเกมเองตอนนี้จากเท่าที่ลองเนี่ย เจอแค่เกมเดียวก็คือ Fancy Skiing เนี่ยแหละค่ะ แต่คาดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีการเพิ่มเกมให้มากขึ้น เราจะได้เล่นเกมแบบอินอินฟินฟินแบบนี้ได้มากขึ้นบน พี สามสิบ ค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ P สามสิบ Pro แล้วก็ พี สามสิบ ให้มากขึ้น อยากส่องเรื่องของกล้องให้มากขึ้นว่ามันถ่ายรูปได้ดีจริงหรือเปล่า อันนี้เก่งก็มีทำคลิปเอาไว้ให้แล้วเหมือนกัน เข้าไปกดดูได้ แล้วก็รวมถึงอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ channel ของเราด้วยนะคะ